ผู้ที่เรียนรู้เรื่องเครื่องจักรและไม่เพียงแค่นั้นต้องนำสิ่งที่เรียนรู้มาถ่ายทอดให้คนอื่นอีกทีและคณะเป้าหมายของเราในวันนี้ได้แก่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมแต่ว่าน่าเสียดายครับช่วงนี้เป็นช่วงสอบจึงหาคนมาสัมภาษณ์ไม่ได้เลยฉะนั้นครับเราจึงจะขอ keyword จากคนนอกแทนมาดูกันครับว่ามุมมองจากคนนอกคณะจะเป็นยังไง
ถ้านึกถึงคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนึกถึงอะไรคะพี่
การสอนค่ะ
ผลิตครับ
อุตสาหกรรม
การสอนอุตสาหกรรมการผลิตอืมมาดูกันเลยว่าเราจะเอา keyword นี้ออกแบบมาเป็นยังไงมาเริ่มกันที่ใบหน้าที่ดูมั่นใจเฉลียวฉลาดมีผมสีดำที่ดูเรียบร้อยสวมเสื้อสีม่วงที่เป็นของคณะและกระโปรงทรงแคบที่ดูเป็นทางการท่าทางที่กระตือรือร้นกับการสอนพร้อมกับแท็บเล็ตและปากกาในมืออันเป็น item ที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้เรียบร้อยครับมาดูกันเลย และนี่คือตัวละครของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมตัวละครที่ผสมผสานการสอนอุตสาหกรรมและการผลิตเข้าด้วยกันคณะต่อไปจะเป็นคณะอะไรบอกเลยว่าคณะนี้รู้จักกันดีแน่นอนติดตามต่อได้ในรายการ LetMeArt